เธอเป็นใครอ่ะ เข้ามาในห้องฉันได้ไง พิมพ์ส่งเธอมาเหรอ ออกไปจากห้องฉันไป ใส่หัวออกไป บอกให้ใส่หัวออกไปไง
ผู้หญิงคนนั้นล่ะ ตามหาเจอหรือยัง
ยังไม่เจอเลยครับ
นี่เธอฟังที่ฉันพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันบอกให้เธอใส่หัวออกไปไง ออกไป ไป
แกไปทางนั้น ส่วนฉันไปทางนี้ ตามหาให้เจอเข้าใจไหม
ครับ
พ่อต้องจัดการให้พิมพ์ด้วยนะคะ เนี่ยพิมพ์อุตส่าห์ทำตามที่พ่อบอกทุกอย่างเลยอ่ะ อุตส่าห์ไปช่วยดูแลนิก แต่ดูนิกดิ ไล่พิมพ์ออกจากห้องไม่พอ ไม่รับโทรศัพท์ด้วยอ่ะ
หนูพิมพ์ใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวท่านนี้เขากลับมาพ่อจะจัดการให้เอง
หรอคะ แต่ว่าท่านนิกเขาทำแบบนี้อีกอ่ะ พิมพ์จะขอ cancel เงินลงทุนกับบริษัทของคุณพ่อทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าพิมพ์เนี่ยก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่เหมือนกันนะ พิมพ์จะไม่ยอมให้ลูกชายของคุณพ่อมาทำลายน้ำใจพิมพ์แบบนี้อีกแล้ว
หนูพิมพ์ใจเย็นก่อนนะ ครั้งเนี้ย พ่อจะจัดการขั้นเด็ดขาดเลย
เหรอคะ แล้วพ่อจะจัดการยังไงอะคะ
พ่อก็จะจัดการให้นิกมันแต่งงานกับหนูพิมพ์ให้เร็วที่สุดไง
ค่ะ
นิก นี่แกไปพาผู้หญิงที่ไหนมาอีกแล้วเนี่ย
เอ่อผู้หญิงคนนี้เป็นเมียผมครับพ่อ
ไอ้นิก นี่แกจะนับผู้หญิงที่แกนอนด้วยทุกคนว่าเป็นเมียไหมหรอนะ
ใช่ค่ะ ผู้หญิงที่ให้ผู้ชายง่ายๆฟรีๆแบบเนี้ย มีเยอะแยะจะตาย นิกจะไปหาที่ไหนก็ได้ แต่ผู้หญิงที่จะเป็นภรรยาที่ดีของนิกอะต้องเป็นพิมพ์เท่านั้นค่ะ
ใช่ หนูพิมพ์เขาพูดถูกทุกอย่าง แล้วอาทิตย์หน้าเนี่ย แกก็จะต้องแต่งงานกับหนูพิมพ์เขาด้วย
ฮะ พ่อว่าไงนะครับ
ก็ฉันบอกว่า อาทิตย์หน้าเนี่ย แกจะต้องแต่งงานกับหนูพิมพ์เขาด้วยไง ฉะนั้นน่ะแกเลิกทำตัวแบบนี้ได้แล้วเข้าใจไหม
ผมจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อผู้หญิงคนนี้ที่พ่อหามาให้เด็ดขาด แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคนนี้ ผมยอมเปลี่ยนตัวเองทุกอย่างเพื่อเขา และไม่ว่าพ่อจะว่ายังไง ผมจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ครับ
นี่แกฆ่าขัดคำสั่งพ่อเหรอ
ใช่ครับ
พ่อผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม ที่ทำให้แกขัดคำสั่งพ่ออะฮะ
ไม่ใช่ครับ แต่เพราะผู้หญิงคนนี้ต่างหาก
แกพูดแบบนี้หมายความว่าไง
พิมพ์ นี่คุณเข้ามาในห้องผมได้ไง
ก็ พ่อของคุณให้คีย์การ์ดห้องคุณมาค่ะ พอดี เขาบอกว่า นิกไม่ค่อยสบาย แล้วก็เหนื่อยมาก พิมก็เลยอาสามาช่วยดูแลค่ะ ซื้อเครื่องดื่มมาฝากด้วยนะคะ
ขอบใจ เสร็จธุระแล้วก็กลับไปได้ละ
แหม ทำไมใจร้ายจังอะคะ ไม่คิดจะชวนให้พิมนั่งดื่มเป็นเพื่อนหน่อยเหรอ
พิมพ์
คะ
คือผมอยากได้กับแกล้มน่ะ คุณช่วยไปซื้อให้ผมหน่อยได้ไหม
งั้นเราก็สั่งเอาสิคะไม่เห็นต้องออกไปเลย
พอดีว่าร้านนี้ไม่มีบริการส่ง คุณช่วยไปซื้อให้ผมหน่อยนะ นะ เดี๋ยวกลับมา ผมจะดูแลคุณเอง
อืม อย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่า อย่าเพิ่งดื่มจนเมานะคะ
เดี๋ยวก่อน
ผมขอคีย์การ์ดผมคืนด้วย
อ้าวแล้วคีย์การ์ดของคุณล่ะคะ
เออพอดีผมทำหายฮะเมื่อกี้นิติก็ต้องมาเปิดห้องให้
แต่ว่าพิมพ์ออกไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาแล้วนะคะ
พอดีผมต้องไปเอาดอกไม้ที่ซื้อ
นี่ค่ะ
รีบไปรีบกลับนะ
ค่ะ ที่แท้ คุณก็แอบมีใจให้ฉันอยู่แล้ว ถ้ารู้งี้ตั้งแต่แรกเนี่ย ฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวางยาให้เหนื่อย แต่ก็ช่างเหอะ ใครสน
พิมพ์ นี่หนูทำแบบนั้นจริงๆเหรอ
ไม่จริงนะคะพ่อ พิมพ์ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นสักหน่อย พิมพ์ต่างหากที่เป็นคนเสียหายอ่ะ นี่นิก นายไม่มีหลักฐานอ่ะมาใส่ร้ายฉันนะ
ใครบอกว่าผมไม่มี แล้วนี่อะไร
เออ ไม่ใช่ของฉันสักหน่อย
ผมว่าคุณพอเถอะ ไม่งั้นผมจะแจ้งความจับคุณนะ ข้อหาที่คุณวางยาผม
พิมพ์ พ่อไม่คิดเลยนะว่าหนูจะกล้าทำอะไรแบบเนี้ย
คุณพ่อคะ ไม่ใช่นะคะพ่อต้องฟังพิมพ์อธิบายก่อนค่ะ
ไป ถอออกไปจากบ้านฉันดีกว่าไป
โอ๊ยก็ได้ งั้นแก เอาเงินคืนมาเลย ส่วนเงินลงทุนเนี่ยนะก็อย่าหวังเลย ฉันไม่ให้แกสักบาทหรอก
ได้ ฉันก็ไม่ได้เห็นแก่เงิน จนหน้ามืดจะเอาผู้หญิงเธอมาทำลูกสะใภ้ฉันหรอก
บ้า
นิก นี่เมียแกเป็นอะไรเหรอ ทำไมไม่ยอมพูด ขี้อายเหรอ
เขาไม่ได้เป็นไรครับพ่อ เขาก็แค่ เป็นภรรยาใบ้ที่ น่ารักของผม